โอเคคนครับ วันนี้ ออกมาตีข้อชะโด ข้อชะโดอีกแล้วครับ มา เราจะเล่นเหยื่อใต้น้ำอ่ะไล่ไล่ทุกคนเฮ้ยเห็นอาการเลย เห็นอาการเลยทุกคน เห็นอาการเลย ดูดิทุกคน คอกใหม่ด้วยคอกเล็ก ตอนนี้ผมเจอ คอกที่ผมได้ เมื่อวาน ไป ออกอาการแล้ว ออกอาการทุกคน แสดงว่ามันยังโกรธอยู่ ไล่ตามไม่กัดทุกคน <coughs> ทุกคน มันมาเร็วมากทุกคน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นอยู่เลย ผมหายตั้งนานตรงนู้น ปลานี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ยะ เอา ซ้ำ โอ้ ซ้ำ ซ้ำ คน เหยื่อตบปั๊บมันกัดเลย เดี๋ยวลากมาตรงนี้ อยาอยาอยา โอเค ยา โอเค ไม่ได้ใหญ่นะตัวนี้ สำเร็จทุกคน yes จังหวะมัน ขึ้นในสาหร่ายพอดีเลยแล้วก็ผม ตี จังหวะเหยื่อตบมันกัดเลย <laughs> ไม่ได้วัดเลยมันกระชากเลย เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหม บอกแล้วตอนนี้ต้องได้ โอเคทุกคน ชะโด ชะโดตัวที่สอง หลังปีใหม่ครับ อู้ร้อน แต่งตัวสบายๆ ตีหลังบ้านเอง นี่ เหมือนเดิม จีแม็กกับตัน พี อี สาม คันใบสันนะทุกคน เฮีย เมื่อวานได้ตัวเมียทุกคนวันนี้ได้ตัวผู้ อายา ไม่ได้ใหญ่มากนะเท่าๆของเมื่อวานเลย เห็นไหม แต้มที่สอง ชะโดคอก ยอดครับ มีอีกคอกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา มาตีพรุ่งนี้ต่อ ฝากผลงานด้วยนะครับใน ฝากกดติดตามด้วยใน YouTube TikTok แล้วก็เพจนะครับ ชะโดตัวนี้ โอเค เจ้าครับ